การมีบ้านติดแม่น้ำถือเป็นบ้านที่หลายๆคนใฝ่ฝัน ในสมัยก่อน การสร้างบ้านติดแม่น้ำก็เพื่ออำนวยความสะดวกและการใช้อุปโภคบริโภค เรียกได้ว่าการสร้างบ้านใกล้แม่น้ำมีมาตั้งแต่โบราณ นอกจากจะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายแล้ว ยังส่งผลให้บ้านเย็นสบาย ไม่ร้อนอบอ้าวอีกด้วย แต่ในปัจจุบันการมีบ้านติดน้ำจุดประสงค์หลักเลยก็คือ เพื่อวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เพื่อบรรยากาศที่ดีขึ้นของบ้าน และเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจที่ทำให้ที่ดินบริเวณนั้นมีมูลค่าสูงขึ้นไปอีกด้วย แต่การสร้างที่พักอาศัยริมน้ำนั้น ก็จะมีเรื่องที่ต้องคำนึงถึงอยู่มากมายเลยทีเดียว เพื่อให้ที่พักอาศัยนั้นปลอดภัย คงทน และแข็งแรง ทั้งจากโครงสร้างและจากพลังงานดี ที่เรียกว่าฮวงจุ้ย เพื่อการพักอาศัยเป็นไปได้อย่างราบรื่น และส่งผลดีอย่างแท้จริง อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า การสร้างบ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำมีทั้งผลดีและผลเสีย เช่น การที่เราสร้างบ้านติดน้ำจนมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียกับโครงสร้าง ทำให้บ้านทรุด มีความชื้นสะสมมาก อาจเกิดเชื้อโรค หรือมีสัตว์ร้ายที่ชอบความชื้นมาอยู่อาศัยร่วมกันก็เป็นไปได้ รวมถึงหากอยู่ใกล้แหล่งน้ำที่ไม่เป็นผลดีในวิชาฮวงจุ้ย บ้านหลังนั้นก็อาจจะส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัย อยู่แล้วไม่มีความสุข และไม่เกิดความเจริญก็เป็นไปได้ ซึ่งวันนี้วิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซาน โดยอาจารย์แขกมันตระสยาม จะมาแนะนำแนวทางสำหรับผู้ที่มีบ้านอยู่ใกล้น้ำ หรือกำลังต้องการซื้อบ้านใกล้อยู่ริมน้ำ ว่าจะมีข้อระวังและวิธีป้องกันอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลย การมีบ้านติดแม่น้ำลำคลอง มันบ่งบอกอยู่แล้วว่า เราจะได้รับพลังงานธรรมชาติ หรือจิตวิญญาณแห่งน้ำ ได้มากกว่าการที่เรามีแหล่งน้ำหลอกมาวางไว้ ไม่ว่าจะเป็นการวางบ่อน้ำพุ การวางบ่อบัว บ่อปลา หรือสระว่ายน้ำต่างๆ ถ้าหากเราไม่สามารถดูได้ว่าแหล่งน้ำจริงจุดนั้นจะส่งผลดีกับเราได้อย่างไรบ้าง เราอาจจะชิงความได้เปรียบกับการดึงพลังงานแหล่งน้ำจริงจุดนั้นมาใช้กับบ้านเราได้มากกว่า ฮวงจุ้ยหลายๆสำนักมักจะบอกไว้ว่าการมีน้ำอยู่หลังบ้านเป็นสิ่งไม่ดี แต่ในนิยามนี้ใช้กับรายการมันตระสยามไม่ได้ เพราะในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซานบอกไว้ว่าการมีแหล่งน้ำอยู่หลังบ้าน เราสามารถทำให้แหล่งน้ำนั้นส่งผลดีกับบ้านเราได้ ด้วยวิธีง่ายๆ โดยไม่ต้องทำการทุบ ขุด เจาะ ต่อเติมเลยแม้แต่นิดเดียว อาจารย์แขกบอกว่าสิ่งที่คุณควรระวังเมื่อบ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็คือ ระวังน้ำนิ่ง การที่มีแหล่งน้ำนิ่งอยู่บริเวณใกล้บ้าน ในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซาน เรียกว่ามังกรน้ำตาย การมีมังกรน้ำตายอยู่บริเวณใกล้บ้านอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนักสำหรับบ้านส่วนใหญ่เพราะการที่น้ำนิ่งสามารถก่อเกิดเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ฉันใดมันก็สามารถก่อเกิดพลังงานร้ายเข้าหาบ้านได้ฉันนั้น เมื่อมีมังกรน้ำตายอยู่ใกล้บ้านสิ่งที่คุณจะพบเจอเลยก็คือปัญหาของเรื่องการเงินศัตรูโชคลาภการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาหลักๆที่คุณจะเจอได้ง่ายเมื่อมีมังกรน้ำตายอยู่บริเวณใกล้บ้านแต่ปัญหาจากการที่มีมังกรน้ำตายอยู่บริเวณใกล้บ้านนั้นก็ไม่สามารถใช้ได้กับทุกหลังเพราะในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซานยังมีบ้านอีกส่วนหนึ่งที่ต้องการพลังงานจากมังกรน้ำตายเพื่อส่งเสริมพลังงานบ้านเช่นกันนั่นก็คือบ้านที่ทำบ่อนทำคาสิโนทำธุรกิจเกี่ยวกับการพนันหรือธุรกิจกลางคืนบ้านที่มีการทำธุรกิจเหล่านี้หากมีพลังงานมังกรน้ำตายอยู่บริเวณใกล้บ้านกลับเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งหากจะพูดโดยรวมแล้วการมีน้ำอยู่ใกล้บ้านก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวสักเท่าไหร่แต่หากอยู่ในบริเวณที่ใกล้น้ำนิ่งหรือการมีน้ำอยู่ในชัยภูมิที่ผิดกลับเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่า สำหรับฮวงจุ้ยระบบเต่าเหมาซานการแก้ไขปัญหาฮวงจุ้ยน้ำก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพียงแค่หูผืนเดียวก็สามารถแก้ไขปัญหาน้ำที่น่ากลัวเหล่านี้ได้และยังสามารถดึงพลังงานดีจากแหล่งน้ำนั้นเข้าสู่บ้านได้ด้วย หากคุณเป็นคนที่บ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือไม่มั่นใจว่าแหล่งน้ำนั้นจะส่งผลดีกับบ้านคุณหรือไม่หูมังกรเฝ้าน้ำเพียงผืนเดียวก็สามารถแก้ไขปัญหาให้คุณได้เพราะหูมังกรเฝ้าน้ำจะสามารถปรับแก้พลังงานวิชาฮวงจุ้ยน้ำเสียรวมถึงหากเราต้องการพลังงานดีจากแหล่งน้ำนั้นหรือแหล่งน้ำที่รายล้อมบ้านเราทั้งหมดมากระตุ้นพลังงานในบ้านเราให้ส่งผลดีหูมังกรเฝ้าน้ำผืนนี้ถือเป็นหูส่วนหนึ่งของรายการมันตระสยามที่ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องน้ำนี้ทั้งหมด การมีบ้านติดน้ำอาจจะเป็นฝันของหลายๆคนแต่ในวิชาฮวงจุ้ยน้ำก็เป็นปัญหาของหลายๆคนเช่นกันหูมังกรเฝ้าน้ำเพียงผืนเดียวจะช่วยขจัดปัญหาฮวงจุ้ยนี้จากบ้านของคุณให้หายไป หากคุณสนใจและไม่แน่ใจว่าบ้านของคุณได้รับผลเสียจากพลังงานแหล่งน้ำหรือไม่ให้คุณติดต่อเพจรายการมันตระสยามและเพจร้านเครื่องมีตังทุกสาขาอาจารย์แขกมันตระสยามมีทีมแอดมินคอยดูแลและบริการให้กับทุกปัญหาฮวงจุ้ยของคุณอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะ
เดี๋ยวก่อน คุณรู้หรือเปล่า เพียงแค่คุณปรับพลังงานฮวงจุ้ยที่อยู่รายล้อมตัวคุณ เพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันจะนำมาซึ่งพลังงานอันยิ่งใหญ่มหาศาลเข้าหาตัวคุณ ที่สามารถสร้างเรื่องดีๆ ให้กับตัวคุณได้ถึง 5 เท่า แล้วเรื่องร้ายๆในชีวิตคุณก็จะค่อยๆหมดออกไปอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังงานปีนี้เป็นพลังงานที่ร้ายแบบรุนแรงมาก เราอยากจะช่วย FC และลูกศิษย์ในรายการมันตระสยามให้ผ่านพ้นปีนี้ไปอย่างราบรื่น หรือถึงแม้หากคุณมีอุปสรรค เราก็จะพยายามทำให้คุณมีอุปสรรคให้น้อยที่สุด มันตระสยามได้เปิดคอร์สสอนออนไลน์ที่สามารถดูผ่านในมือถือ แล้วมีความละเอียดที่ทำให้คุณสามารถเข้าใจในเบื้องต้นถึงขั้นลึกได้อย่างง่ายๆมากกว่า 30 วิดีโอ ในวิดีโอละไม่เกิน 3-5 นาที จะทำให้คุณเข้าใจและแก้ไขทุกอย่างได้อย่างตรงจุด เนื้อหาในเรื่องฮวงจุ้ยต่างๆ จะครอบคลุมในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก และทุกช่วงจังหวะโอกาสดีๆในเศรษฐกิจประเทศ เราอยากจะช่วย FC รายการมันตระสยาม รวมถึงลูกศิษย์ในวิชาระบบเต๋าเหมาซานทั่วประเทศ ให้มีความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ได้จริง เราจึงเปิดให้เรียนออนไลน์ฟรี โอกาสฟรีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ถ้าท่านสนใจ รีบกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่าง หรือที่เพจมันตระสยามเท่านั้น สมัครวันนี้ก่อนโควต้าจะหมดไป สวัสดี